สวัสดีค่ะ จะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การติดตั้งระบบปฏิบัติการเครือข่าย ความหมายระบบปฏิบัติการเครือข่าย เป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกออกแบบมาสำหรับการจัดการงานด้านการติดต่อสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ และช่วยให้คอมพิวเตอร์ที่ต่ออยู่กับเครือข่ายสามารถใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ ระบบปฏิบัติการเครือข่ายที่นิยมใช้ในปัจจุบัน จะใช้หลักการประมวลผลแบบไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ โดยมีการเรียกใช้แฟ้มข้อมูลและการจัดการโปรแกรมที่ทำงานอยู่บนเครื่องแม่ข่าย ในขณะที่ส่วนการติดต่อกับผู้ใช้การประมวลผลของระบบปฏิบัติการเครือข่ายจะอยู่บนเครื่องไคลเอนต์ โดยทำให้ผู้ใช้เห็นว่างานทั้งหลายที่ใช้นั้นเสมือนอยู่บนเครื่อง ซึ่งระบบปฏิบัติการเครือข่ายอาจเป็นจุดซอฟต์แวร์ที่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม ตัวอย่างระบบปฏิบัติการบนเครือข่าย ระบบปฏิบัติการวินโดวส์ เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นแม่ข่าย เช่น ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ เดต้าเบสเซิร์ฟเวอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์ ของบริษัทไมโครซอฟท์ ระบบปฏิบัติการเครือข่ายตั้งแต่วินโดวส์ NT เป็นต้นมา จะมีการรวมระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และระบบปฏิบัติการเครือข่ายไว้ด้วยกัน ระบบปฏิบัติการยูนิกซ์ เป็นระบบปฏิบัติการอเนกประสงค์ที่เป็นทั้งแบบ ในปัจจุบันระบบปฏิบัติการยูนิกซ์ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทในองค์กรมากขึ้น เนื่องจากบริษัทชั้นนำที่ผลิตโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ได้พัฒนาโปรแกรมที่สามารถทำงานได้บนยูนิกซ์ แนวโน้มการใช้งานระบบปฏิบัติการยูนิกซ์ในองค์กรจะสูงขึ้น โดยเฉพาะในองค์กรขนาดเล็ก เนื่องจากมีการพัฒนายูนิกซ์ในเวอร์ชันที่เรียกว่าลินุกซ์อย่างกว้างขวางและเป็นระบบปฏิบัติการที่แจกฟรี ระบบปฏิบัติการลินุกซ์เป็นระบบปฏิบัติการยูนิกซ์ประมาณหนึ่ง เป็นระบบปฏิบัติการประเภทฟรีแวร์ที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นระบบปฏิบัติการเช่นเดียวกับดอส วินโดวส์ หรือยูนิกซ์ ระบบปฏิบัติการเครือข่ายแบบอื่น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันระบบปฏิบัติการวินโดวส์ของไมโครซอฟท์และเน็ตแวร์จะเป็นระบบปฏิบัติการเครือข่ายที่ได้รับความนิยมสูงในตลาด และระบบปฏิบัติการลินุกซ์ก็กำลังเริ่มเข้ามามีส่วนแบ่ง นอกจากนั้นยังมีระบบปฏิบัติการอื่นที่ใช้ในการจัดการระบบเครือข่ายได้ ระบบปฏิบัติการ CentOS เป็นระบบปฏิบัติการ Linux ที่พัฒนามาโดยนำเอา source code ต้นฉบับมาทำการคอมไพล์ใหม่ โดยเน้นพัฒนาซอฟต์แวร์โอเพนซอร์สที่ถือลิขสิทธิ์ คุณสมบัติของระบบปฏิบัติการ CentOS 1. เพื่อประหยัดงบประมาณขององค์กร 2. เพื่อนำมาทำเครื่องแม่ข่ายบริการงานต่างๆ 3. เพื่อนำมาเป็นเครื่องแม่ข่ายสำหรับจ่าย IP ปลอมให้กับเครื่องลูกข่ายในองค์กร รวมทั้งการตั้งระบบการเก็บล็อกไฟล์เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การติดตั้งระบบปฏิบัติการ CentOS 1. การติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux แยกกับระบบปฏิบัติการ Windows การติดตั้งแบบนี้หมายถึงการติดตั้งระบบปฏิบัติการแยกกันระหว่างระบบปฏิบัติการ Linux กับระบบปฏิบัติการ Windows ในฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูก โดยติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows ได้ที่ไดรฟ์หลัก และติดตั้ง Linux ไว้ที่ไดรฟ์รอง 2. การติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux ผ่านโปรแกรม การติดตั้งแบบนี้ผู้ติดตั้งสามารถเลือกได้ว่าจะติดตั้งการลงไปก่อนหลังจากนั้นทำการติดตั้งโปรแกรม 3. การติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux เพื่อการติดตั้งแบบนี้เป็นการติดตั้งระบบ Linux เพียงระบบเดียว ไม่มีระบบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเหมาะสม จบสรุปบทที่ 7 ขอบคุณค่ะ